ค่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะลดน้ำหนักไปถึงไหนกันแล้วนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่เรื่องของเกลือดำนะคะมี น้องๆหลายคนถามจูเข้ามานะคะว่าพี่จู ทำไมต้องทานเกลือดำในระหว่างฟาสนะคะอ่ามีเหตุผลอะไรไหมคือไม่ทานได้ไหมคะอ่ามีคำถามเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะในหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมต้องทานเกลือดำนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่า ทำไมต้องกินเกลือดำเนาะ ช่วงที่เราอดนะคะในช่วงที่เราฟาสนะนะคะในบางคนอาจจะมีอาการวินเวียนหัวนะคะหน้ามืดตาลายเกิดอาการหลายๆอย่างนะคะอาอาจจะเกิดคอแห้งอ่าคือมัน control ไม่ได้นะคะตัวนี้เนี่ยช่วยได้นะคะในระหว่างที่ร่างกายเราอ่า นำไขมันมาใช้ในช่วง fast เนี่ยนะคะบางบางครั้งเลือดของเราเนี่ยมันจะเกิดความข้นหนืดนะคะแล้วทีนี้เกลือดำตัวนี้จะทำให้ เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีคือในเกลือดำเนี่ยมันมีประจุไฟฟ้าที่เขาเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์นะคะซึ่งมันทำให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีนะคะคือเลือดของเราเนี่ยจะสามารถไปเลี้ยงสมองเลี้ยงหัวใจได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้เนี่ยมันสามารถนะล้างโลหะหนักออกจากร่างกายของเราได้ในเมื่อร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารพิษออกมานะคะเมื่อใดก็ตามที่ร่างกายของเราเนี่ย มันกำลังขับสารพิษอยู่นะคะอ่ามันกำลังแบบว่าเหมือนร่างกายของเราเนี่ยมันกำลังอ่าเผาผลาญไขมันอยู่อย่างเงี้ยมันจะขับสารพิษออกมาด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้นะคะมันช่วยได้เยอะเลยนะคะอ่าแล้วทีนี้เนี่ยมันสามารถเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมันสามารถดูดซึมได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการการย่อยแล้วตัวนี้เนี่ยมันไม่ทำให้เราบวมน้ำนะคะมันสามารถควบคุมน้ำในเซลล์ของเราได้ด้วยนะตัวนี้มันดีแบบนี้แล้วทีนี้ในนี้มันมี แร่ธาตุอยู่แปดสิบสี่ชนิดนะคะซึ่งจำเป็นกับร่างกายของเรากับการที่เซลล์ของเราเนี่ยจะนำไปใช้นะคะนำไปใช้ได้ทันทีและทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะในการเผาผลาญนะคะในการทำงาน ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะ คนที่ดื้ออินซูลินเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยตอบสนองได้ดีตอบสนองอินซูลินได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะในคนที่เป็นเบาหวานก็สามารถทำได้นะอย่างที่เป็นความดันเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะ เอฟ ซี จูก็ทักมาบอกว่าความดันลดลงนะคะหลังจากที่ไปตรวจกับคุณหมอนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะในคนที่ไม่อยากแก่นะคะเกลือตัวนี้เนี่ยขนานนามว่าเป็นเกลือแห่งความงามนะคะใครที่ไม่อยากแก่ตัวนี้มีสาร antioxidant ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ทานได้คือมันบำรุงเคราตินพวกคอลลาเจนต่างๆเนี่ยในร่างกายของเรานะคะคือพวกผมเล็บพวกอะไรต่างๆเนี่ยผิวหนังผิวหนังเนี่ยก็ประกอบไปด้วยพวกเคราตินพวกคอลลาเจนนะคะมันเป็นอย่างเดียวกันนะอ่าตัวนี้มันช่วยได้เยอะเลยเนาะอ่าก็หายสงสัยแล้วใช่ไหมคะในคนที่ออกกำลังกายเนี่ยนะ ก็สามารถชงดื่มหลังออกกำลังกายได้เลยเป็นน้ำเกลือแร่ที่ดีมากๆเลยนะคะอ่าก็ลองไปทานกันดูเนาะ โอเคค่ะวันนี้จูก็พามาทำอาหารนะคะเมนูนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ถ่ายไม่ค่อยออกนะคะเป็นเมนูง่ายๆที่ทำได้นะคะอ่าใครเมนูมีเมนูอะไรที่พิเศษนะคะก็สามารถมิ้นบอกจูได้นะคะในบางวันจูก็ไม่รู้ว่าจะกินเมนูอะไรเหมือนกันนะคะก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ถึงเป้าเหมือนจูนะคะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะลดไปแบบมีความสุข happy ไม่ต้องฝึกไม่ต้องไปกดดันอะไรมากมายนะคะโอเคค่ะไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะก็มาถึงขั้นตอนการทำอาหารนะคะตื่นเช้าขึ้นมาจูก็กินเป็นกาแฟดำเหมือนเดิมนะคะจนลากยาวมาถึงตอนเที่ยงวันนะคะวันนี้อยากจะกินเป็นยำแหนมนะคะเมนูนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ถ่ายไม่ค่อยออกนะคะส่วนผสมก็จะมีพวกแตงกวา มีผักบุ้งสดนะแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้สามารถใส่พวกอาหารทะเลพวกกุ้งแห้งพวกหมูพวกวุ้นเส้นนิดหน่อยได้เลยนะคะแล้วแต่ความต้องการของเราเลยนะคะเราชอบกินอะไรเราก็ใส่แบบนั้นเลยนะคะก็จะใส่ ส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะ อ่าใครจะใส่พริกซอยก็ได้นะคะแต่ว่าพริกซอยจูจะใส่ทีหลังนะคะเพราะว่ายังไม่ได้หั่นเนาะอ่าก็จะเททุกอย่างรวมกันแล้วก็ใส่มะนาวลงไปประมาณสองซีกนะคะ อ่าไม่ใส่มากก็ได้นะคะเพราะว่าในความเปรี้ยวของแหนมมันก็คงมีอยู่แล้วเนาะแล้วก็คนๆนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ชูรสลงไปนะคะแค่นี้นะคะจูจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะใครจะใส่น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยก็ได้น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแล้วแต่เราเลยนะคะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ในวันนี้จูจะไม่กินข้าวนะคะเพราะว่าจูไม่ค่อยอยากจะกินแป้งเท่าไหร่นะคะกินแค่นี้ก็รู้สึกว่าน่าจะอิ่มแล้วนะคะคือเอายำแหนมเนี่ยไปห่อกับผักนะคะห่อกับผักก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วจูจะกินเป็นพวก green oak red oak ประมาณนี้นะคะมันจะไม่ขมเนาะอ่าก็น่าทานมากๆเลยนะคะทุกคนก็อย่าลืมลงไปทำทานกันดูนะคะคลิปนี้จูคงต้องไปแล้วค่ะถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จูไปแล้วค่ะ